สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันนี้ค่ะที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาทองสองเมื่อคืนที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นร้อนแรงนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบสี่ ดอลลาร์ ปิดตลาดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการเพิ่มขึ้นในวันเดียวเนี่ยมากที่สุดเลยนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจัยหนุนทองคำก็มีหลายประเด็นนะคะ เงินดอลลาร์อ่อนค่าลง อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกาก็ปรับตัวลดลง มีข่าวว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะนักลงทุนที่เป็น นักลงทุนรายใหญ่ของโลกเนี่ยก็เข้าซื้อหุ้นเหมืองทองคำนะคะ บาริโก เป็นบริษัทเหมืองทองคำรายใหญ่ในแคนาดานะคะ เข้าซื้อถึง ยี่สิบจุดเก้า ล้านหุ้นนะคะ คิดเป็นมูลค่าการลงทุน ห้าร้อยหกสิบสาม ล้านดอลลาร์ นะคะ เพราะฉะนั้น วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เป็นนักลงทุนที่ถือหุ้นระยะยาว ก็อาจจะมองว่าราคาทองคำในระยะยาวน่าจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเขาเป็นการเข้าซื้อในช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมา มีประเด็นเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ที่ยังคงควบคุมไม่ได้ในหลายประเทศ จำนวนผู้ติดเชื้อก็ยังพุ่งสูงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะที่นิวซีแลนด์เนี่ยก็ทำให้มีการมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีกสี่สัปดาห์นะเป็นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม นะคะ แล้วก็เป็นในเดือนสุดท้ายก็คือกองทุน SPDR กลับมาซื้อทองด้วยเมื่อวานนี้นะคะ สี่จุดศูนย์เก้า ตัน สำหรับราคาทองแท่งในประเทศเมื่อวานนะคะปิดเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะปิดที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ราคาทองแท่ง เก้าสิบจุดห้า ของ Hua Seng Heng ตีสองนะคะปิดที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ สำหรับคืนนี้อเมริกาจะเปิดเผยตัวเลขการอายุการสร้างนะคะ แล้วก็การเริ่มสร้างบ้าน ตลาดประเมินนะคะว่าน่าจะเพิ่มขึ้นสู่ระดับ หนึ่งจุดสามสาม ล้านยูนิต แล้วก็ หนึ่งจุดสองสาม ล้านยูนิตนะคะ แล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจน่าจะเป็นคืนพรุ่งนี้ค่ะ การเปิดเผยรายงานการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เป็นการประชุมเฟดครั้งล่าสุดนะคะ ช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา แนวโน้มราคาทองคำก็มองว่าน่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นสู่แนวต้าน สองพัน ดอลลาร์ได้ นะคะก็ผ่านขึ้นไปได้แนวต้านถัดไป สองพันยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะคะ ก็จะมีคำถามจากสื่อจากนักลงทุนเยอะนะคะว่าราคาทองคำ ในประเทศเนี่ยมีโอกาสกลับไปที่ สามหมื่น ได้หรือเปล่า นะคะมันถ้ากลับมาดูก็คือราคาทองสปอตเนี่ยโอกาสกลับขึ้นไปที่ สองพันเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ที่เป็นจุดสูงสุดที่ทำไว้ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ ก็มองว่ามีความเป็นไปได้นะคะเพราะว่า ถ้า ดูการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในปีนี้เทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะที่ตอนนั้นก็คือราคาทองคำเคยขึ้นไปไฮ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะก่อนหน้าที่จะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะราคาทองคำตอนนั้นก็คือขึ้นจาก หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ไป หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์แล้วก็ลดลง อย่างรุนแรงเหมือนกันนะคะลงลงไป สองร้อย ดอลลาร์ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์แล้วก็กลับไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์แล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่เป็นบรรยากาศณตอนนั้นนะคะตอนนี้ถือว่าเหตุการณ์ไม่ต่างกันมากนะนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ แล้วก็ราคาทองคำก็ขึ้นมาตลอดจาก หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ ขึ้นมา สองพันเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ขึ้นมาภายในสามอาทิตย์นะคะขึ้นมาสามร้อยดอลลาร์นะคะแล้วก็ลดลงไปสองร้อยดอลลาร์ภายใน สองสาม วันนะคะตอนนี้ก็มีลุ้นว่าโอกาสกลับไปที่จุดเดิม สองพันเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์หรือว่าทองแท่งก็มีลุ้นว่าจะถึง สามหมื่น บาทได้นะคะมัน ลงทุนทองแท่งยังอยากว่าเออลง ราคาทองลงไปเยอะๆนะคะแนะนำเข้าซื้อได้ นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ตอนนี้จะซื้อตามซื้อได้ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าก็ถือว่าก็ไม่ได้ซื้อต้นทุนที่ถูกเท่าไหร่นะคะไม่เหมือนช่วงต้นสัปดาห์เท่าไหร่ ส่วนลงทุนใน Gold Future เก็งกำไรระยะสั้นอยู่แล้วนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์เป็นจุดหน้าเปิดตาซื้อแล้วก็จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ส่วนทิศทางเงินบาทวันนี้ก็มองว่าน่าจะแข็งค่าขึ้นนะคะเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง นักลงทุนจับตามองการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดในคืนพรุ่งนี้เป็นหลัก ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบเอ็ด บาทแล้วก็แนวต้าน สามสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ บาทเมื่อเทียบดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ